ไอเสมครับ
ว่า
ลูกค้าเจ้ามาแต่ทางไหนหลายเท่ามือนี่เนาะ
นะทั้งซื้อทั้งขายครับเมื่อนี้ลูกค้ามาขาย2คัน
ครับ
เดี๋ยวไอ้เสียมเช็คให้เนาะ
วันนี้มาขายครับ
2คันเลย นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้
ออโต้ four wheel ได้ four wheel นะบอ
น่าจะ 4 wheel นะ
เดิมบ่ครับไอ้
เดิมแต่สีมัน ฝั่งโน้นมันสีมันไปหมดแล้ว ออฟโรดด้วย
โอ้แต่งออฟโรด
แต่ว่าไม่แลนหลายนะ
ไม่300,000เนาะ
จะ400,000แล้ว ไม่จะ400,000แล้ว
ครับ จอยน้อยพร้อมไอ้
จอยแอนดรอยเกียร์ออโต้ เดี๋ยวมันปีเก่า
ครับ
ปี05
ปี05ได้บ่
ไททันตัวแรกเลย
โอ้
ตัวนี้เขาเรียกว่าสตาร์ด้าเซ็ตก็เป็นไททันเลย
แม่นอยู่ล่ะ อ๋อตัวแรกเลยเนาะไอ้เนาะ
ตัวแรก 05
ก่อนตัวแรกก็เป็นสตาร์ด้าที่ข่อยขายเป็นมันบ่
เพราะว่า คันที่ขายจากหมื่นนะ
79,000
เอามึงซื้อมา30,000มันบ่
ซื้อมา 25,000
อ๋อ เบาหยอกเบาหยอก อ๋อสีมันแตกแล้วท่อง
สีแตก
แต่ไม่รู้ว่าจะโดนมาหรือเปล่า
โอ้ยเบิ่งโชคเบิ่งเขาใจโชคอหย่างมากนั่นน่ะ
นั่นแหละต้องเช็คว่าช่วงล่างมันดีบ่บางอย่างมันดิล่ะ ซื้อให้พอไปแกไอ้แกงัวแกควายบ่วะ
เจ้ายังมาท่านในรถไปแกงง่วยพ่อเจ้าอีกแล้วบ่
จากปีแล้วเนี่ย
4 ปีแล้วไอ้ เห็นเจ้าบอกสิซื้อไอ้พ่อนี่เจ้าพ่อเจ้าบ่มีรถเป็น200คันแล้วบ่
คือพ่อกูเบิ่งคลิปหลายปีแล้ว
เมื่อใดบักเสมสิซื้อรถให้กูเนาะ
แป๊บหนึ่งเด้อ นี่วิธีเบิ่งรถครับรถบ่ขวำแต่ว่าเขาก็ต้องไปล่องเอาล่องวนขับไปรอบนึงพวกเบิ่งพวกเครื่องพวกเกียร์พวกช่วงล่าง
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ลูกค้าขอราคามา200,000
ไอ้ครับเขาขึ้นใส่ที่สูในรถครับไอ้
โอ้
เขาใส่เห็นหยังครับไอ้
ย เจ้าของรถเนี่ยอายเขาอายเขาเยอะบอกเงี้ย
อ๋อ
สวัสดีครับขอดูหน่อยนะนิดนึงนะ มาคันที่2เป็น Mazda BT50 ตัวนี้ตัวเก่าเลยเด้อเสีย
ตัวเก่าเลยเสีย
ใช่ตัวแรกเลย
โอ้ไอ้ไม่หน่อยแห้ง
นะ
60,000 โล
มันไม่แท้เพราะเนี่ย
ไม่แท้ไม่แท้ได้นี่ มึง
ของแท้อยู่แต่ว่ามัน
เน้นจอด
เบาะมันขาดมันก็ไม่ค่อยสมดุลกับรถเท่าไหร่ เบาะมันขาด
ไอ้มีบักเงาะน้ำไอ้
เขาน่าจะอาชีพค้าขาย
โอ้แหนมตึก
เนี่ย ไฟโซ่ปะ ไฟบ่โซ่ หลังคา ไปแลนงานก่อสร้าง งามอยู่แต่ว่า มันก็ขายยากอยู่เพราะมันเอาไปขายเงินสดมันจัดไฟแนนซ์บ่ได้นะครับ
แม่นครับ
เขาต้องเอาเล่มไปเข้ากับอย่างก็ลิสซิ่งเนาะลิสซิ่งบ้าน
ลีสซิ่งข้างนอกเอา
ลิสซิ่งบ้าน แต่ว่าไม่แลนหน่อยดีแต่ว่ามันจะเป็นไปได้บ่เบาะมันขาดเด้
อืม
แมนบ่แลน60,000มันรถมันปีเดียววะเนี่ย
อืม
รถตัวเก่า
เปิดได้ปะ
คุณเห็นบ่เบาะมันขาดไปแล้ว
อืม
เขาก็ต้องเบิ่งหลายๆอย่างครับเพราะว่ามันบ่ค่อยสมดุลกับเลขไมล์ปานใด
เมียน
แม่นบ่องค์ประกอบมันบ่สมดุลกับเลขไมล์
เมียนครับ เมียนเมียนอาจสิกลับไม่กอไม่มาได้
เขาอาจจะไม่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่าเขาซื้อมือสองมาเขาที่อื่นเขาอาจจะเฮ็ดมา
อ่า ครับ
อาจจะแล่นงานก่อสร้างขายผลไม้รากไม้พร้อม
อืม
เปิดบ่ออก โฟบอหรือว่าสติ๊กเกอร์หลอกกันซื้อ บ่โฟนะ บ่รู้ <laughs> บ่รู้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งก่อนว่ามีเกียร์โฟบ่ บ่โฟดอกมาติดสติ๊กเกอร์หรอก
บอโฟบอโฟ
บ่เห็นมีเกียร์โฟเลย
โอ้สายยานพญานาคไอ้
โอ้บ่ได้ดอกอันนี้มันสายพญาครุฑ
เออ
<laughs> อยู่ใกล้กันบ่ได้ดอก
สื่อว่าอะไรแล้วซ้ำ
<laughs> ของแท้ดิเอา <laughs> นี่
ขี่ยังบ่พอ100 โลเลยน่ะ4 ปี
<laughs> ไปจอดตั้งเดียวคือตั้งไหนเอ้ย
จอดอย่างเดียว
โอ้ยมันจอดอยู่ทางไหนคนอยู่ทางไหน
อยู่สระแก้วอายุอารันอยู่อารัน
อยู่ส อ๋อคนอารันบ้านเฮา
เอออารัน
โอเคโอเค
พอดีกาว่าซื้อมาให้พอ
จะไปเอาคันไม้บ่หรือขายอย่างเดียว
อ่าเบิ่งคันใหม่ไว้แล้วล่ะ
เอาคันไม้เดี๋ยวเขาก็ไม่ได้ขับอีกคือเก่า
เออ
แต่คันนี้เองไม่ได้ขับอยู่ แต่ก็ยังอยากเป็นหนี้คือเก่า
บอกว่าอยากได้อยากได้เทียบอัน
ผมไอ้เขย
คุยเอาเรื่องรถแกบอกแค่
โอเคครับจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวเสียมขออนุญาตคุยราคากันเด้อเพราะว่าเขาก็ยังมาขอฟังราคาเนาะเขายังไม่ได้ตกลงที่จะขายดอกนะแต่ว่ารถทั้งสองคันนี้ก็ถือว่าโอเค นะคันนี้ก็จะไม่หน่อยแต่ว่าก็ต้องเบิ่งสภาพว่ามันไม่แท้บ่ คันนั้นก็จะสีแตก นะแต่ว่าเราขอมาค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนึงก็เดี๋ยวจะ ลองคุยเบิ่งว่ามันตกลงกันได้เท่าใดพี่น้องมีรถจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยครับเมื่อนี้ไอเสมไปแล้วสวัสดีครับ
ต่อรองเบิ่ง